สวัสดีจ้า มินที่ดินรวยปัง แปดสิบแปด วันนี้พี่มินพามาอัปเดตยามค่ำคืนคาร์นิวัล บ้านสวนของสิบสี่ วันนี้พี่มินพาไปอัปเดตหลายที่หลายแปลง พื้นที่ที่พี่มินพาไปแต่ละแปลงแต่ละที่ก็ สวยงาม เพราะว่า เรามีพื้นที่หลากหลายทำเล อันนี้เป็นทำเลบ้านสวนของสิบสี่กิโลเมตรที่สามสิบห้า เรามาจากถนนรังสิตนครนายกเนี่ยเข้ามาประมาณ โลก็กว่าเกือบเกือบสองโลนะณจุดนี้ วันนี้พี่มินพามาอัปเดตก็คือเขามีนิทรรศการฮอกไทยแลนด์ ยี่สี่ยี่ห้านี่เขามีการแข่งขันใครที่ยัง อ่าอยากจะมีที่ดินอยู่ในบ้านสวนของสิบสี่แล้วก็จะมีเพื่อนบ้านที่น่ารักน่ารักทุกๆคนเนี่ย เราก็สามารถจับจองเป็นเจ้าของพื้นที่ที่นี่ได้ ที่นี่ก็ รอรับต้อนต้อนรับลูกค้าวันที่ยี่สี่ยี่ห้าเนี่ยพี่มินก็ขอเชิญชวนให้ลูกค้าที่กำลังตัดสินใจอยู่ ได้ตัดสินใจได้ทันที ถ้าสนใจที่ดินบ้านสวนของสิบสี่ก็โทรมาหาพี่มินได้ศูนย์แปดห้าแปดสองหกห้าเจ็ดแปดสามวันนี้พี่มิน ขอบคุณมากสวัสดีจ้า